เราอยู่ในสังคม ซึ่งเรามีคนหลายคนหลายจำพวก ถ้าเราไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยสังคมมันเป็นไปด้วยความวุ่นวาย ทีนี้การที่จะอยู่ในกฎเกณฑ์เนี่ยแน่นอนเด็กๆอ่ะเขาไม่มีใครมาสอนตั้งแต่แรกว่าการที่จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์จะต้องอยู่ในสังคมต้องทำยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้วินัยในการมาสอนเขาในการคุยกับเขา ทีเนี้ยวินัยเชิงบวกกับเชิงลบแตกต่างกันยังไง วินัยเชิงลบนะคะ จริงๆมันเป็นการทำให้เราอยู่ในกฎเกณฑ์เหมือนกัน แต่ว่ามันทำให้เด็กๆอ่ะเขาเสียเซลฟ์เขาเสียความเป็นตัวตนเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรมากจากมัน อย่างเช่นการที่เราใช้คำว่าห้ามไม่อย่าหยุด เราไม่อยากให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราบอกว่า ห้ามทำนี่สิ ห้ามทำนั่นสิ หยุด ห้ามแตะ สิ่งที่ได้ก็คือเขาอาจจะหยุดจริง เขาอาจจะไม่ทำจริง แต่ข้อเสียของมันก็คือเขาไม่ได้ฝึกความคิดเลย แค่หยุดโดยที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดพฤติกรรม แต่มันไม่ได้สอนให้เขามีประโยชน์ขึ้นในอนาคตทั้งต่อตัวเองและคนอื่นค่ะ
ค่ะวินัยเชิงบวกนะคะคือการที่ผู้ใหญ่และเด็กเนี่ยสร้างความสัมพันธ์กันค่ะบนปฏิสัมพันธ์ที่ดีโดยมีวัตถุประสงค์นะคะสองหลักใหญ่ๆเลยก็คือว่าหนึ่งช่วยในการส่งเสริมศักยภาพทางสมองของเขาส่งเสริมให้เด็กๆนะคะรู้จักตัดสินใจแล้วก็เลือก ช้อยส์ ที่เหมาะสมเสมออันที่สองก็คือช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กให้ออกมาในรูปแบบที่เหมาะสมและพอมีการทำอยู่เรื่อยๆเป็นประจำเขาจะมีวินัยแล้วก็เลือกปฏิบัติได้ด้วยตัวเองค่ะ วินัยเชิงบวกเนี่ยคือเราเน้นเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เด็กที่ผ่านการใช้วินัยเชิงบวกมาด้วยเนี่ยจึงมีหนึ่งทักษะการฟังที่ดีเพราะว่าเขาจะรอฟังข้อมูลหรือเหตุผลแล้วเขาก็จะต้องมีการคิดก่อนหากเขาเข้าใจได้นะคะเขาก็จะยอมเชื่อฟังเราดังนั้นกระบวนการตรงนี้หากออกมาเร็วเด็กที่ผ่านการใช้วินัยเชิงบวกจะเป็นเด็กที่พูดจารู้เรื่องเป็นเด็กที่มีเหตุผลว่านอนสอนง่ายในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาอ่ะผ่านกระบวนการคิดมาแล้วดังนั้นเด็กเนี่ยนอกจากจะมีการฟังที่ดีมีเหตุผลที่ดีนะคะก็ยังจะเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกไปในตัวด้วยแต่เหตุผลจริงๆเบื้องหลังที่ทำไมเขากล้าเนี่ยเพราะว่าประสบการณ์ของเขาอะค่ะที่ผ่านมาเขาได้รับการเคารพในความคิด ของเขาในการมีตัวตนของเขาดังนั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวินัยเชิงบวกที่เราเอามาพิจารณาอยู่เสมอว่าเวลาจะพูดหรือจะมีการปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์ตอบสนองอะไรกับเด็กสักอย่างอะค่ะเราจะตั้งอยู่บนพื้นฐานเหล่านี้ว่าให้เด็กเขารู้สึกว่าความคิดของเขาเนี่ยมันมีคุณค่า มันได้รับการได้ยินนะคะเมื่อมนุษย์เราทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ถูกมองข้ามเขาก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะแสดงความคิดออกมาแสดงตัวตนออกมา
เทคนิควินัยเชิงบวกใช้ได้กับทุกวัยกับเด็กก็ได้ เด็กวัยรุ่นก็ได้ หรือกับผู้ใหญ่ในทุกช่วงวัยก็ได้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยก็คือเรารู้สึกว่าเราสื่อสารได้ดีมากขึ้น พอเราโตขึ้นเนี่ยเราใช้สีหน้าท่าทางในการบอกกันมากขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยคนที่เขาเป็นคนรับความรู้สึกรับข้อความจากเราอ่ะเขาไม่ได้ได้เมสเสจจากเราทั้งหมด แต่บางครั้งเนี่ยการที่เราใช้คำพูดบอกที่เราส่งความรู้สึกของเราไปถึงเขาจริงๆว่าเรารู้สึกยังไงเราไม่ได้ตำหนิเขาหรือว่าเราไม่ได้เปรียบเทียบเขากับใครอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างที่สองก็คือ ยิ่งใกล้กันโอกาสที่เราจะจีจ้าหวานจ่อยมันน้อยลงหมายความว่าไงโดยเฉพาะบางทีคนในบ้านนะคะพอสนิทกันน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ เราไม่เกรงใจมันทำให้เราลืมการที่เราจะใช้คำพูดดีๆบอกกันเนาะพอมันใช้วินัยเชิงบวกซึ่งหัวใจหลักคือการรักษาความสัมพันธ์กับคนทุกคนในครอบครัวมันทำให้บรรยากาศของที่บ้านมันดีขึ้นบรรยากาศของการสื่อสารมันดีขึ้นซึ่งอันเนี้ยสำคัญที่สุดค่ะ หลายๆคนถามคุณครูบ่อยมากว่าคุณครูทำไปแล้วไม่เห็นได้ผลเลยนะคะคุณครูมักจะเปรียบเทียบให้ฟังกับการเลิกแพมเพิร์สเสมอการเลิกแพมเพิร์สของเด็กๆเนี่ยเขาใช้ระยะเวลานานเนาะหลายเดือนเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกวินัยของเขาเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลานานเช่นเดียวกันนะคะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานมากเลยนะกว่าจะได้ผลแต่อยากให้คิดในทางกลับกันนะคะวินัยเชิงบวกเนี่ยตอนฝึกอาจจะดูว่านานแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้แล้วอะเขาจะได้ตลอดไป จริงๆแล้วอะเราควรจะใช้วินัยเชิงบวก เริ่มจากที่ไหนจากที่บ้านหรือที่โรงเรียนยังไงครูโบก็ยังยืนยันนะคะว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองเราอยากจะปลูกฝังให้ทุกคนใช้วินัยเชิงบวกอะควรเริ่มจากที่บ้านมาก่อนนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามอะที่เราสามารถทำให้บ้านของเราน่าอยู่ได้โรงเรียนของเราน่าอยู่ได้สังคมของเราก็จะดีก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาใช้วินัยเชิงบวกร่วมกันค่ะ